สวัสดีค่ะทุกๆคนวันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะสำหรับบันทึกการเทรด tfex set50 ซึ่งวันนี้เป็นวันศุกร์ที่ 11 เดือน 2 ปี 2022 ค่ะ สำหรับกราฟ tfex ในช่วงนี้นะคะ เพิ่งจะเบรกแนวต้านสำคัญที่แถวๆ 1,000 จุดขึ้นมา ตามที่เราได้คาดการเอาไว้นะในหลายๆคลิปที่ผ่านมา แต่ว่ากว่าจะเบรกมาได้เนี่ยมันก็มี pattern มีเกิดอะไรขึ้นหลายๆอย่าง เดี๋ยวเราลองติดตามชมการวิเคราะห์ในคลิปกันได้นะคะสำหรับในพอร์ตของจี้ก็มีเปิด position ขึ้นมาอีกหลาย position เหมือนกัน เดี๋ยวลองติดตามกันดูค่ะว่าในแต่ละช่วงมีมุมมองยังไงบ้าง และตอนนี้มันเป็นยังไงนะคะ เผื่อว่าท่านผู้ชมจะได้เป็นไอเดียในการวางแผนเทรดต่อไปนะคะ ยังไงฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยขอบคุณมากเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเป็นเวลาประมาณบ่าย 3:30ค่ะ ตลาดยังไม่ปิดนะคะ แต่ว่าจี้ขอมาอัดคลิปก่อนเลย เพราะว่าเดี๋ยวช่วงเย็นนี้จะต้องออกไปช่วยขายของที่หน้าร้านนะคะ แล้วถ้ารอหลังร้านปิดเนี่ยเข้ามามันจะเกือบเที่ยงคืน ก็ตารางของราคาออปชั่นมันจะหายไปบางส่วน จี้ก็เลยมาอัดตอนที่ตลาดยังเปิดอยู่นี้เลยดีกว่านะคะ จะได้เห็นความเคลื่อนไหวของราคาในช่วงที่อัดกันไปด้วยค่ะ ก็ตอนนี้นะคะ set50 Index ค่ะอยู่ที่ 1023.55 นะคะ แดงแดงอยู่ และสำหรับตัว tfex Series H22 นะคะ ตอนนี้ก็วิ่งอยู่ที่ ประมาณ 1019 นะคะ ก็มีความต่างกันนะ เมื่อเทียบกับ set50 Index เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 5 จุดนะคะ 4-5 จุด ณ ตอนนี้นะคะ ก็ จากที่เปรียบเทียบเนี่ยจะเห็นว่ามันแคบลงเนอะแกลบของมันเนี่ยมันแคบลงมาก่อนหน้านี้มันประมาณ 7 จุด 8 จุดไปถึงประมาณ 10 จุดก็มีนะ 7 8 9 10 อะไรแถวๆนี้ ตอนนี้มันห่างกันเหลือแค่ 5 จุดเท่านั้นเองนะคะ เริ่มใกล้เคียงกันมากขึ้นค่ะ ซึ่งเมื่อคลิปล่าสุดที่เราได้เจอกันเนี่ย มันเป็นคลิปที่สรุปตอนจบเดือน 1 ใช่ไหมคะ จบเดือน 1 ก็มันจะเป็นแท่งนี้นะ แท่งแดงแรกเนี่ยคือแท่งของวันสิ้นเดือน 1 นะ 31 เดือน 1 อันนี้ค่ะ จริงๆเนี่ยมันผ่านมาหลายวันแล้วแหละ อย่างที่เห็นไหมคะ มันเกิดอันนี้เป็นแท่งเดย์นะคะ ผ่านมาหลายแท่งแล้ว น่าจะเกือบ 2 สัปดาห์ที่เราไม่ได้เจอกัน เพราะว่าอย่างนี้ต้องขอโทษด้วยนะ คืออย่างที่ได้ยินเสียงที่มันหายไปเลยค่ะ ช่วงนี้ออกไปช่วยขายของที่หน้าร้านทุกวันแล้วมันต้องใช้เสียงค่อนข้างเยอะนะคะ จีก็เลยอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยเสียงมันหายไปเลยแบบพูดไม่เป็นประโยคนะคะมาอัดคลิปมันก็ฟังไม่รู้เรื่องเลยค่ะ ก็กะว่าจะรอให้มันหายดีแล้วก็มาอัดคลิป แต่ว่ามันเนี่ยผ่านมาอีก1อาทิตย์มันก็ดีขึ้นได้เท่านี้นะคะจี้คิดว่ามันโอเคพอใช้ได้ละ ก็เลยพยายามมาอัดคลิปวันนี้ก่อน โอเค เพื่อไม่ให้เสียเวลานะคะ เรามาวิเคราะห์กราฟกันเลยดีกว่าค่ะว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างหลังจากที่เราได้เจอกันไปนะคะ วันนั้นเราเจอกันเนี่ยสิ้นเดือนหนึ่งมันเป็นแท่งนี้นะคะ หลังจากนั้นเนี่ยมันเกิดแท่งแดงขึ้นอีก2แท่งที่แนวเดียวกันเห็นไหมคะ2แท่งนี้นะคะ แต่ว่าถ้าสังเกตให้ดีนะ ถึงแม้มันเป็นแท่งแดงเนี่ย แต่ราคามันไม่ได้เปลี่ยนโซน ก็คือมันยังอยู่ใน range เดิมเหมือนมันถ้าสังเกตดูดีๆ มันเป็นการค่อยๆยกตัวขึ้นด้วยซ้ำนะคะ ถึงแม้มันจะเป็นแท่งเทียนที่เป็นสีแดงก็ตาม แล้วทีนี้เนี่ยพอวันถัดมานะคะ วันที่เกิดเป็นแท่งเขียวเนี่ย จริงๆตอนแรกมันแดงก่อนนะ เห็นไหมคะ เห็นไส้เทียนตกลงมาไหม เหมือนกับว่ามันทำนิวโลเมื่อเทียบกับแท่งสิ้นเดือนหนึ่งเลยนะคะ เหมือนจะลงอ่ะ เหมือนจะหักลง แต่แล้วอ่ะมันก็สวนกลับขึ้นไป ไปปิดที่แนวเดิมแถวแถว 990 ตรงนี้ได้นะคะ ก็เลยคือไอ้สีแท่งเนี้ยจี้มองว่ามันเป็นการเปลี่ยน range ขึ้นมาเลย ถ้านับจากชุดนี้นะ ไอ้ชุดที่ เนี่ยอยู่ๆที่ได้พูดไปในคลิปที่แล้วอะตอนแรกมันก็ ปักหมุดเหมือนรับที่แนว moving average ตรงนี้ได้ดีเห็นไหมสองแท่งนี้สวยมาก แต่อยู่ๆมาแท่งเนี้ย ก็หันหัวกลับลงมาอีก แต่อะไร คือถ้าเราไปเอ๊ะ มันอยู่ๆมันก็ลง เปิดมามันลง แต่ก็กลับมาที่เดิม มารับได้ที่แนว moving average เหมือนเดิม แล้วก็เด้งกลับขึ้นไป ตรงเนี้ยเจ๊ก็เลยมองว่าตอนนั้นค่อนข้างมั่นใจนะว่ามันน่าจะเด้งขึ้นมาได้ แล้วมันก็ขึ้นมาเป็นชุดตรงนี้จริงๆนะคะ มาเป็นชุด 4 วันตรงนี้ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ก็ขยับ มันก็กระโดดเปิดแก็บขึ้นมาอีก 2 แท่งตรงนี้ ซึ่ง 2 แท่งนี้เนี่ยมันมาที่แนวต้านเดิมพอดีเลย ถ้าเรามองไปทางซ้ายนะเนี่ยจะเจอแนวต้านเดิมก็คือแนวนี้ และซึ่งเป็นแนวนี้นะคะ คือตีไปคร่าวๆมันก็แนวที่ใกล้ๆ 1,000 จุดนี้แหละนะคะ 2 แท่งตรงนี้เนี่ยยกมา จ่อแนวเบรกเดิมเลยนะคะ แล้วหลังจากนั้นเป็นแท่งนี้นะคะ แท่งนี้ก็คือสัปดาห์นี้แหละใช่ไหม เดี๋ยวขอดูก่อนนะ วันที่ 8 เดือน 2 นะคะ ก็คือวันอังคารนะคะ วันอังคารเนี้ยที่มันสามารถเบรกขึ้นมาอย่างแข็งแรง เป็นแท่งเขียวที่เบรก 1,000 จุด แล้วก็ปิดเหนือ 1,000 จุดได้อย่างสวยงามนะคะ พอมาเห็นแท่งนี้เนี่ยจี้ค่อนข้างมั่นใจว่ามันน่าจะไปต่อได้ มันไม่น่าจะเป็นเบรกหลอกแล้วแหละ เพราะอะไรถึงไม่คิดว่ามันเป็นเบรกหลอก ก็อย่างที่ถ้าเกิดใครได้ติดตามมา ไม่ใช่แค่คลิปเดียวนะ หลายๆคลิปที่พูดมาเนี่ย คือมีพูดอยู่แล้วว่าไอ้แนว 1,000 จุดเนี่ยมันเป็นแนวที่สำคัญ มันเป็นแนวต้านที่สำคัญ แล้วเวลาที่ได้สรุปในภาพใหญ่อะ ตอนที่สิ้นเดือนที่แล้วเนี่ย แท่งที่มันจบเดือนนะคะ ที่ก็ได้ดูไว้แล้วว่า ถ้ามันจะเห็นชัดเจนเลยว่าแนว 1,000 จุดนี้เป็นแนวต้านสำคัญ แล้วมันชนแล้วก็มันเป็น false break มาหลายทีแล้ว ชนแล้วไม่ผ่าน ชนแล้วไม่ผ่านอย่างเงี้ย แล้วครั้งเนี้ย มันเบรกค่อนข้างแข็งแรง จี้ก็เลยคิดว่าถ้ามันไปก็มีโอกาสที่มันจะไปถึงเท่าไหร่นะ ที่เรามองกันไว้นะคะ น่าจะเป็น 1050 นะคะ ที่เป็นแนวต้านแรก ก็เดี๋ยวติดตามกันดูว่ามันจะไปถึงไหมนะคะ ก็หลังจากที่มันเบรกแท่งแรกนี้มาได้ วันต่อไปซึ่งเป็นวันพุธแท่งเนี้ย มันเปิดแก็บขึ้นไปต่อเลยนะ มันเปิดแก็บไม่รอแล้วอะ เพราะว่า คือเราต้องเข้าใจนะคะ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นก่อนหน้านี้ คือก่อนหน้าที่มันจะขึ้นมาชุดนี้เนี่ย อาจรับนับจากโลตรงนี้ 970 ขึ้นมาค่อนข้างยาวเหมือนกันนะ ไม่ค่อยจะมีย่อเลย เนี่ยขึ้นมาจนถึง ตอนนี้ประมาณเกือบเกือบ 1030 ก็ราวๆ เกือบเกือบ 60 จุดแล้วใช่ไหมคะ คือก่อนหน้านี้มันมีหลอก มันมีสวิงอ่ะ มันไซด์เวย์ มันพักตัวมาระยะหนึ่งแล้ว ชุดที่มันลงมาเนี้ย เจ๊ก็มองว่ามันเป็นชุดหลอก ชุดหลอกที่ ค่อนข้างใหญ่แล้วกัน ลึก ลึก แต่ว่าทำไมถึงมองว่าหลอก ถ้าตามแผนการเทรดของเจ๊ เจ๊ยึดตาม moving average ไว้ก่อนนะคะ ก็คือราคาไปลงไปก่อนแน่นอน แต่มันยืนได้ไหม ถ้ามันจะลงต่อมันก็ต้องดึง moving average กลับลงไปให้ได้ แต่ในตรงเนี้ยมันดึงไม่ได้ มันลงกลับไปไม่ได้แล้ว ราคาก็กลับขึ้นมายืนแนว moving average ใหม่ ขึ้นมาเทสแนวต้าน รอบนี้ยังไม่ผ่าน ย่อลงมาอีกทีหนึ่งก็เป็นชุดที่เราพูดถึงกัน ครั้งนี้ถึงจะยกแรงขึ้นไปเบรกได้จริงๆนะคะ ก็จริงๆเป็นไปตามคาดนะ เพราะว่าชุดนี้ตอนนั้นที่เจ๊บอกว่ามันขึ้นมาเนี่ย ตอนนั้นเจ๊คิดว่ามันไม่น่าจะเบรกไปได้ในชุดนี้ เพราะว่ามันลงไปต่ำแล้ว มันลงแบบ มันลงไปถึงแถวแถว 930 แล้วมันขึ้นมาชุดเดียวอย่างเงี้ย โอ้โห มันจะมีแรงเบรกขึ้นไปหรอ มันก็เลยเกิดเป็นสิ่งที่เราได้เห็นตรงนี้นะคะ คือมันจะพักตัวก่อนในชุดนี้ พักมาที่แนว moving average แล้วค่อยส่งแรงดีดกลับขึ้นไป ครั้งนี้เป็นการเบรกได้ ซึ่งตอนนี้มาถึงแถวแถวเกือบเกือบจะ 1030 แล้วกำลังย่ออยู่นะ ตอนนี้กำลังย่อแล้วนะ พักตัว แต่ที่นี้เราไม่รู้ว่ามันจะพักตัวแค่ไหนนะคะ มันจะพักตัวมาถึงแนว 1,000 จุดเลยไหม อะไรแบบนี้ หรือจะพักตัวแค่นิดหน่อย อันนี้เราก็ต้องคอยติดตามกันต่อไปนะคะ แต่จี้คิดว่าช่วง ตอนนี้อาจจะมีมันเป็นการพักตัวอยู่แหละ ซึ่งใน day เนี่ยเราอาจจะยังเห็นไม่ชัด เพราะว่ามันเห็นเป็นแท่งเขียวๆ 2 แท่งนี้ เราลอง move มาดูนะคะ ย้ายมาดูที่ time frame 60 นาทีตรงกลางเนี่ย จะเริ่มเห็น pattern พักตัวที่ค่อนข้างจะเนี่ยเห็นไหมคะ มันจะออกข้าง ออกข้างแล้วก็เริ่มย่อลงมา ใครที่บอกว่าย่อเยอะเนี่ย โอ้โหทำไมลงแรงจัง tfex วันนี้ไม่ได้เลยนะคะไม่ได้ บอกอย่างนั้นไม่ได้ มันลงนิดเดียวเองเมื่อเทียบกับชุดที่มันขึ้นมานะมันขึ้นเอามองจากใน time frame 60 เนี่ย มันขึ้นมาจากเท่าไหร่อ่ะ 990 ตรงนี้เห็นไหมคะ เนี่ยขึ้นมา ก็ 20-30 จุดแล้ว ให้มันพักบ้าง มันก็พักอยู่แค่ ตอนนี้ยังไม่ถึง 10 จุดเลยนะคะ ก็ถือว่าสัดส่วนของมันยังโอเคอยู่นะสำหรับในการขึ้นที่สวยงามนะคะ และเมื่อเราซูมลงไปดูอีกใน time frame สุดท้ายด้านขวา ซึ่งเป็น time frame 15 นาทีเนี่ย เราก็จะเห็นรายละเอียดของในการวิ่งแต่ละ 1 แท่งคือ 15 นาทีใช่ไหมคะ เราก็จะเห็นไหม มันก็มีการพักตัวที่เห็นชัดขึ้น 15 นาทีเนี่ยเราจะเห็นว่ามันพักมาชุดนี้ อันนี้น่าจะเป็นแท่งวันนี้แหละใช่ไหม มันเปิด น่าจะใช่ค่ะ ก็คือมันเปิด gap ลงมาก่อน แต่เห็นไหมคะ เปิด gap เสร็จมันเด้งขึ้นไป ก็คือมันลงมาที่แถวแถวแนว moving average ซึ่งเป็นเส้นฟ้าอยู่ แล้วก็ยังมีแรงเด้งขึ้นไป แต่ยังไม่ไปต่อหรอก เพราะว่าเพิ่งจะพักตัวไง เพิ่งจะพักมาแค่ 2 วัน วันนี้ก็เลยยังพักต่ออีกนะ พักต่อถึงเมื่อไหร่ล่ะ เราก็ยังไม่รู้จี้ก็ตอนนี้มันเริ่มกลับลงมาแถวๆที่เดิมเนอะที่เมื่อเช้ามันเปิด แล้วเดี๋ยวจี้ก็คงจะลุ้นว่า ดูว่าเมื่อมาถึงแนวรับถัดไปก็คือตรงแนวเส้นแดงนี้ค่ะแถวๆน่าจะ 1015 มันรับอยู่ไหมนะคะ แล้วมีการกลับตัวไหม ถ้า 1015 รับไม่อยู่ทำยังไง มันก็หลุดเส้นก็ไม่เป็นไรนะคะจี้ก็จะมาหาแนวรับต่อไป ก็คือมาดูใน time frame 60 เพราะว่ายังมีเส้นที่เป็นแนวรับใน time frame 60 อยู่ก็คือเส้นน้ำเงินอันนี้ น่าจะกว่ามันจะลงมาน่าจะอยู่แถวๆ1010 นะคะ ก็เป็นในลักษณะนี้นะ ถ้าเกิดว่าจี้ bias ในฝั่ง long อ่ะก็จะหาแนวรับว่ามันรับที่ตรงไหนอยู่ ซึ่งแน่นอนว่าแนวรับสำคัญณตอนนี้นะ ในชุดที่มันเบรกขึ้นมา แน่นอนว่าต้องเป็นแนว 1,000 จุดใช่ไหมคะ เพราะว่า 1,000 จุดเนี่ย มันเป็นแนวต้านที่มัน test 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 มาหลายรอบแล้ว ในช่วงหลายเดือนหลาย quarter ที่ผ่านมากว่าที่มันจะเบรกมาได้ คือในปีที่ผ่านมาเนี่ยไม่ผ่าน 1,000 จุดเลยอะ่ะ มันขึ้นขึ้นขึ้นมาแล้วก็ลงตลอด แต่เพิ่งมาผ่านได้ในเดือนนี้เดือน 2 ปี 2022 นี้นะคะ เดี๋ยวเราติดตามกันต่อค่ะว่า ตลาดปิดวันนี้ก็ไม่รู้ว่าจะลงมาถึงไหน ลงมาถึงแนวแดงนี้ไหม 1015 หรือว่าจะมาถึงแนวเส้นน้ำเงินนี้เลยนะคะ ก็จี้คงไม่ได้อยู่ถึงจนถึงตลาดปิด 4:55 นะ เดี๋ยวรีบอัดคลิปตรงนี้เสร็จสรุปพอร์ตที่เสร็จแล้วก็คงจะต้องขอตัวไปขายของต่อนะคะ โอเค อันนี้ก็คือเป็นมุมมองนะ อย่างที่เห็นนะคะว่าตอนนี้ 3 time frame 15 60 และ day ถ้าดูด้วยระบบของจี้เนี่ย จี้ก็ต้อง confirm อย่างแน่นอนว่ามันเป็นเทรนด์ขึ้น เพราะว่า moving average ตัดขึ้นอย่างสวยงามทั้ง 3 time frame เลยนะคะ เพราะฉะนั้นสำหรับจี้ถ้าจะเทรดนะ ถ้าจะเทรดก็คงจะต้อง bias ในฝั่ง long จะปลอดภัยกว่า แล้วก็หาตามเข้าตามแบบมาถึงแนวรับและมีจังหวะสัญญาณกลับตัวแบบนี้นะคะ แต่ถ้าใครจะเทรดในฝั่ง short ก็ได้ไม่ได้บอกว่าผิดนะคะ มันสามารถเทรดได้ทั้งนั้น เราก็อาจจะคือถ้าใครแบบ คิดว่าเปิดไปเลย คิดว่าตรงนี้เป็นแนวต้านแล้วรีบเปิดก็อาจจะได้ราคาดี แต่มันก็อาจจะเสี่ยงมากขึ้น ถ้าเกิดว่ามันยังไม่ได้ลงจริงๆใช่ไหมคะแต่ถ้าใครต้องการรอ confirm สัญญาณให้ มี guideline มากขึ้นหน่อย ก็แนะนำว่าอาจจะดูใน time frame เล็กก่อนว่า time frame เล็กเริ่มปรับตัวเป็นขาลง เช่นตรงนี้มัน 15 15 นี่ อีกนานอะนะ เพราะว่ามันยังเป็นราคายังห่างเส้น moving average เลย เราก็ลองย่อลงไปดูใน time frame 5 นาทีนะคะ คือสำหรับจี้ก็ดู 5 นาที อ่ะ เห็นไหม พอ 5 นาทีเนี่ย อันนี้จี้ปรับจาก 15 มา 5 นาที เห็นไหมคะ เมื่อกี้ 15 นาทีเนี่ยยังเป็นขาขึ้น แต่ 5 นาทีมันเป็นขาลงแล้ว เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ มันตัดกลับมาเป็นขาลงแล้ว ตอนแรกราคาลงมาก่อน คือเมื่อเช้านี้ ลงมาเสร็จแล้ว ราคาดีดกลับขึ้นไป สุดท้ายถ้ายังลงต่อใน 5 นาทีจะตัดกลับมาเป็นเทรนลงก่อน เราก็สามารถจับจังหวะ การเทรดขา short ก็ได้ ถ้าใครอยากจะเทรดนะคะ ก็มาเทรดด้วย time frame 5 นาทีแบบนี้ก็ได้นะ เป็นต้นนะคะ ก็เป็น guideline เอาไว้ค่ะ ทีนี้ก่อนที่จะไปดูในพอร์ตเดี๋ยวจี้ ขอข้ามไปดูนะที่ใน time frame ใหญ่ตรงนี้นะคะ เพื่อที่จะให้ได้เห็น ไอ้ที่เราสรุปกันไว้นะ พูดถึงกันไว้แนวต้าน 1,000 จุดเนี่ย ครั้งที่แล้วที่เราพูดกันเนี่ยมันจบเดือนหนึ่งก็คือแท่งนี้เลยนะ และที่บอกว่าเออมันดูสวยนะ ถ้ามันเป็นการพักตัวออกข้างแล้วมันเป็นแท่งเล็ก ถ้าเดือน2เนี่ย ถ้ามันแดงก่อนแล้วมันแต่ถ้ามันกลับไปเขียวได้เมื่อไหร่ แล้วมีโอกาสเบรกมันน่าจะไปต่อได้ และไอ้เส้น 1050 ตรงนี้เนี่ยจี้ก็ตีเอาไว้แล้วว่ามันเป็นแนวต้านตั้งแต่ตอนนั้นที่เราได้พูดกัน ก็เดี๋ยวดูนะคะว่ามันจะมาถึงตรงนี้ไหม ถ้าผ่าน 1050 ไปได้ ก็มองแนวถัดไปก็คือเป็นแถวแถวเกือบเกือบ1,100 จุดตรงนั้นเลยนะคะ ก็น่าจะอยู่ราวๆนั้นแหละตอนนี้นี่นะคะก็อย่างที่เห็น อันนี้คือแท่งมันที่ได้พูดกันไว้นะคะ แล้วก็ในแท่ง time frame week เนี่ยพูดกันตั้งแต่ตอนที่ เส้น moving average ใน time frame week อะมันตัดขึ้นตรงนี้นะคะ มันเริ่มตัดขึ้น ก็พูดไว้แล้วว่ามันทำให้ที่เริ่มเปลี่ยน bias กลับมาเป็นฝั่งขา long นะคะ เพราะว่าเนี่ยมันพยายามพักตัว ตอนแรกมันเป็นตัดลงอยู่ แล้วมันก็พักพักพักแล้วก็ดึงซะจน moving ตัดกลับขึ้นมาเป็นขาขึ้น ก็นับตั้งแต่ตอนนั้นที่ได้สังเกตมาก็ พยายามคิดว่า bias ในฝั่งขา long มากกว่าขาขึ้นค่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปติดตามกันต่อในสตรีมมิ่งนะคะว่าในพอร์ตที่มีได้เปิด position อะไรกันไปบ้างค่ะ ตอนนี้นะคะตลาดยังไม่ปิดค่ะ เราก็ได้เห็นตารางราคาออปชันแบบเต็มเลยนะคะ Bid Offer ยังอยู่ครบและที่สำคัญยังมีการซื้อขายกันอยู่ด้วยนะคะ เราก็มาเก็บราคาออปชันกันก่อนเลยนะคะ เผื่อว่าเสาร์อาทิตย์นี้ใครจะดูราคาเอาไปทำการบ้านลองไปหยอดได้ก็มาเปิดคลิปย้อนดูได้นะคะ นี่นะคะ strike price ต่ำที่สุดอยู่ที่ 825 นะคะ และสูงที่สุดเนี่ยตอนนี้อยู่ที่ 1125 นะคะ ไอ้ตรง step ราคามันยืดขึ้นนะ เพราะว่า ทางด้านนี้มันมีการขยับ ATM นะคะ จาก 1,000 จุดตอนนี้มาอยู่ที่ 1025 แล้ว เห็นไหมคะ เป็นเส้นไฮไลท์ตรงนี้ก็คือเป็นระดับ ATM นะคะ และ มันเป็นครั้งแรกเลยนะ ตั้งแต่ปีที่แล้วเนี่ย ปีที่แล้วมันยังไม่เคยเบรก 1,000 จุดขึ้นมาเลย เพราะฉะนั้นเดือน 2 ปีนี้เนี่ย ตอนนี้เลยนะ เป็นครั้งแรกที่เราได้เห็น ATM ขยับขึ้นมาที่ 1025 นะคะ นี่นะคะ แล้วเราก็จะเห็นว่า ไกลสุดมันอยู่ที่ 1125 ตรงนี้ แต่จะเห็นว่าทางด้าน Put Option เนี่ยไม่มีสภาพคล่อง 2 ตัวนี้ไม่มีสภาพคล่องเห็นไหมคะ คือ 2 อันนี้เป็นระดับ OTM ซึ่งค่อนข้างไกล ห่างกันมากี่ step อ่ะ 1 2 3 4 ใช่ไหม4 step OTM ไม่มีสภาพคล่องก็คือไม่มีคนซื้อขายตรงนี้นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดขึ้นไปทางด้านฝั่งนี้ 1 2 3 4 4 step ทางนี้ยังพอมีคนซื้อขายนะ ทั้งฝั่ง call และฝั่ง put เห็นไหมคะ ฝั่งนี้มันจะมี step เยอะกว่า แต่จะเห็นว่า พอลึกขึ้นไปอีกตรงเนี้ย 3 ตัวเนี้ย ด้านนี้ไม่มีด้าน call option ตรงนี้ไม่มีการซื้อขายแล้วนะคะ แล้วพอไม่มีสภาพคล่องทางด้านนี้ยังเห็นว่าราคาเนี่ย bid offer หมายถึง bid offer นะ premium ของมันเนี่ย ยังไม่ห่างกันมากเท่าไหร่ แต่ท่านผู้ชมลองมาดูตรงนี้สิคะ bid offer ของ 2 ตัวนี้ ซึ่งเป็นตัวที่แบบเพิ่งเกิดใหม่ขึ้นมาเพิ่งเพิ่มขึ้นมาเนี่ย มันห่างกันอะดู bid offer ตรงนี้นี่ค่ะ เนี่ยที่คลิกให้ดูนะคะ ที่ 1125 bid อยู่ที่ 0.8 offer อยู่ 4 4 405 โอ้โห มันห่างกันแบบตั้งทั้งเดือนทั้งปีก็คงไม่ match ถูกไหมคะ เพราะว่า มันไม่สอดคล้องกันเลยนะคะ ถ้ามีการ match ด้วยตรงนี้เนี่ยแสดงว่าแน่นอนต้องเป็นการคีย์การส่งคำสั่งซื้อขายผิดพลาดอย่างแน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะต้องให้ระมัดระวังตรงนี้ด้วยนะ อันนี้เตือนไว้เลยนะคะ เพราะว่าสภาพคล่องในออปชันมันค่อนข้างสำคัญ คือมันสำคัญแต่อย่าไป ต่อรองมันมากเกินไป ไม่ใช่ว่าเห็นราคาโอ้โห 20.9 กับ 21.7 แล้วก็พยายามจะไปต่อรองให้ได้ราคาดีที่สุด คือถ้าเราจำเป็นต้องใช้ประกันก็ใช้ไปเลย อย่างตรงเนี้ยมันห่างกันแค่เนี้ย ในออปชันสำหรับจี้นะ ถือว่ามันโอเคแล้ว มันใช้ได้ละ เป็นจี้ต้องการจะซื้อตัวเนี้ย จี้ก็จะเคาะทาง offer นี้ไปเลยนะคะ ก็ซื้อเลยทันที ไม่ได้มันตั้งไม่จะไม่มานั่งต่อรองว่า 21.6 นะ 20.20 21 นะอะไรแบบนี้ เพราะว่ามันเสียเวลาแล้วกว่าจะ match มันไม่รู้จะ match เมื่อไหร่ มันไม่เหมือนกับ future ที่ตั้งแบบหนึ่งมันก็ match แล้วใช่ไหมคะ แต่ว่าที่เตือนเรื่องสภาพคล่องก็อย่างที่บอกว่าบางทีถ้าเราไม่ได้ดู เวลาเราซื้อมาเสร็จเวลาจะขายคืนบางทีมันอาจจะต้องใช้เวลาที่ขายคืนถ้าสำหรับใน strike price ที่ไม่ค่อยมีสภาพคล่องนะ แต่ถ้าเรา เพื่อความปลอดภัยหน่อยเนี่ยอยากจะหาสภาพคล่องสูงๆ ก็เลือกตรงที่ระดับ ATM นะคะ จะมีสภาพคล่องสูงสุดแน่นอนในระดับ at the money หรือว่า เอาที่มันห่างจาก at the money ไปอะประมาณไม่เกิน 2 step เนี่ยก็คือ 975 หรือว่าไม่เกิน 1075 อย่างเงี้ยมันก็ยังพอจะมีสภาพคล่องให้เราอยู่นะคะ แล้วก็ที่สำคัญคืออีกอย่างหนึ่งที่จะเตือนนะคะ ก็อันนี้เป็นที่จี้ผิดพลาดมาเองเลย ขนาดเทรดทุกวันนะคะ มองอยู่ทุกวันก็ยังเกิดข้อผิดพลาดได้ ตอนที่จี้ได้ เปิดออปชันไปนะคะ เปิดออปชัน ตอนจะเปิด short call หรือ short put อะไรสักอย่างเนี่ยแหละ ในพอร์ตเนี้ย ในพอร์ตอันนี้ที่เทรดอยู่เนี่ย จี้ได้เปิดไปแล้วเรียบร้อยนะคะ แต่ว่าพอดีมีอีกพอร์ตหนึ่งที่จี้ใช้ iPad Trade นะคะ อันนั้นคือในพอร์ตเนี้ย เนื่องจากมันมีตารางใช่ไหมจี้ก็คลิกไปเลยว่าสมมุติตอนนั้นจะเปิดที่ 1,000 จี้มาที่ 1,000 แล้วก็คลิกตรงเนี้ย มันก็จะเลือก มันก็ใส่ symbol อะไรมาให้เราเลย เหมือนอย่างที่จี้ได้สอนได้แชร์ไว้เนาะ แต่พอใน iPad ค่ะ มันไม่ได้มีตารางแบบนี้ มันไม่ได้ดูตารางอย่างนี้ได้เหมือนในคอมนะคะ สิ่งที่ทำก็คือจี้ต้องไปคีย์ชื่อ option เองนะคะ ทีนี้ข้อผิดพลาดมันก็คือเกิดขึ้นว่า ตอนนั้นมันเริ่มจากการเปิด short ตัวเนี่ย short future ก่อนนะคะ เปิดไปที่ซีรีส์ M ก่อน พอทีนี้จะไปเปิด option ต่อด้วยกัน คือเปิดเป็นคู่ไง จี้ก็เลยไปคีย์ตรงสัญลักษณ์ของ option ก็คือ call 1000 เนี่ยต่อท้ายไปเลยนะคะ ก็มันก็เลยกลายเป็น S50 M22 C 1000 แต่ใจจริงๆเนี่ยที่ต้องการจะเปิดที่ option ของซีรีส์ H นะคะซีรีส์ H ก็คือซีรีส์อันนี้เนี่ยอันนี้จะเป็นซีรีส์ H เห็นไหม แต่ถ้าเกิดจะไปซีรีส์ M มันจะต้องมาเลือกที่ ตรงนี้นะ เป็นของเดือน June แบบนี้นะคะ อันนี้ก็คือข้อผิดพลาดนะที่พอคีย์มือเองเนี่ยบางทีเราลืมดูไงก็ไม่ละเอียดถี่ถ้วน แต่ก็ไม่เป็นไรนะ นั่นก็คือว่า มันก็ยังใช้ได้อยู่เพียงแต่ว่าเราจ่ายค่าพรีเมียมแพงขึ้น แต่ว่าก็ดีข้อดีอีกอย่างหนึ่งมันคือทำให้จี้ได้ตั้งข้อสังเกตว่ามันมีความการขยับของราคาเนี่ยมันมีความแตกต่างกันยังไงในระหว่างซีรีส์ H กับซีรีส์ M นะ ก็คือไม่ได้ตื่นตระหนกอะไรเพราะว่ามันก็ยังเป็น option call option เหมือนกัน strike price เดียวกัน เพียงแต่ว่ามันแค่คนละซีรีส์เท่านั้นเองนะคะ โอเค เราได้เก็บตารางราคา option กันไปแล้วนะคะ ตรงนี้เป็นออเดอร์ที่จี้ตั้งไว้เพื่อจะรอปิด ในฝั่งshort future นะ อันนี้ตั้ง long Long เพื่อจะปิดมันเอาไว้ เพราะอย่างนี้ค่ะ เพราะว่าจี้ไม่ได้เฝ้าจอจนถึงตลาดปิดได้ทุกวันนะคะ จี้ก็เลยตั้งเป็นแบบ good to cancel ไปเลย คือมีเป้าหมายเอาไว้ว่าถ้ามาถึง 1008 โอเค พอใจละ เก็บ cash flow ได้ก็ให้มันปิดทำกำไรไปนะคะ แต่นอกเหนือจากนี้เนี่ย จริงๆจี้มีเปิดอีกกี่ position นะ 1 2 3 4 5 อีก 5 ตัวนะคะ มีทั้ง future แล้วก็ option เดี๋ยวจะไปเปิดให้ดูที่ใน payoff chart แล้วก็ใน portfolio นะคะ คือเปิดเป็นคู่ๆไปแต่หลักการเนี่ยยังไงเนี่ยคือสำคัญคือที่ได้ก่อนจะเปิดเนี่ยมีได้เช็คใน payoff chart กันแล้วนะ นี่นะ payoff chart อยู่ตรงนี้นะคะ นี่เราอยู่ที่แท็บ tfex ตอนนี้เราอยู่ที่ watch ก่อนนะ แล้วก็อยู่ที่ตาราง set 50 option เพื่อดูตารางนี้นะคะ แต่ payoff chart ให้มากดตรงนี้ อันนี้เป็นตาราง payoff chart เพื่อแสดงสถานะในพอร์ตจี้นะคะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ อันนี้คือสถานะณวันหมดอายุ ถ้าเกิดว่าจี้ไม่ได้ทำอะไรเลย หมดอายุเลยเนี่ย ตอนนี้จี้จะขาดทุนอยู่ประมาณหลักนะเท่าไหร่ 4,000 นะคะเกือบเกือบ 4,000 นะ แต่ว่าตรงนี้เนี่ยมันไม่ได้รวม cash flow ที่จี้ได้เก็บเข้ามาบ้างแล้วนะคะนิดหน่อย แล้วก็จริงๆ ทั้งหมดเนี่ยจี้ไม่ได้ต้องการจะรอให้มันจนหมดอายุอยู่แล้ว บางอันก็อย่างเช่นตัวที่Short อันนี้ตั้งใจจะเก็บ cash flow หรือว่ามันจะมีตัวเนี้ยนะคะ short option เนี่ยนะคะ short และชื่อยาวๆเนี่ยจะเป็น short option พวก short option ทั้งหลายเนี่ยที่เปิดมาเพื่อมีความตั้งใจว่าจะเก็บได้กำไรจากค่าพรีเมียมของมันนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเรามาติดตามดูกันว่าจะได้ปิดในตรงไหนบ้าง ณ ตอนนี้จะยังไม่ได้ปิดนะคะเดี๋ยวคลิปหน้าเจ๊จะมาอธิบายอีกทีหนึ่งแล้วกันนะคะ ว่าถ้ามีเวลาว่าตรงไหนเปิดไปยังไงพอดีคลิปนี้ เดี๋ยวเวลามันไม่พอนะคะ เลยไม่ได้อธิบายละเอียดในตอนที่ดูกราฟ แต่หลักการเขาโดยสำคัญ หลักการโดยสำคัญเนี่ยก่อนที่จี้จะเปิดอะไรอ่ะจี้จะมาหยอดใน payoff chart ดูก่อน โดยที่ใช้ add simulate นะคะ ใน add เข้าไปแล้วเราก็เลือกว่าเราจะเปิดอะไรเพิ่ม และหลังจากนั้นก็จะดูว่าความเสี่ยงใน payoff chart มันเพิ่มไหม ในส่วนตัวของเจนี่เจต้องชอบที่ payoff chart จะมีการจำกัดความเสี่ยง มีการกำหนดจุดตายแบบเป็นแบบปิดเอาไว้นะคะ ไม่ให้เป็นแบบจุดตายแบบเปิด เพราะว่าอันนี้คือเป็นส่วนตัวที่จะเทรดได้สบายใจกว่า เมื่อเรารู้จุดตายนะคะ ถ้ามันเป็นแนวแบบว่าไม่รู้จุดตายเลยเนี่ย มันจะต้องมีการควบคุมวางเงินให้เป็นสิ่งสำคัญมาก ก็คือจะต้องดู equity อยู่ตลอดเวลานะคะ excess equity อย่างตอนนี้เนี่ย ถ้าเห็นนะคะที่มี long อยู่ 2 ตัว มี short option คือ short option short future หลายตัวมาก เต็มพอร์ตหมดเลยเนี่ย เห็นไหมคะ ตัวนี้เป็น pending order นะ เลยไม่ได้รวมเข้าไป มีตั้งกี่ contract อ่ะอันนี้เรานับเป็น contract นะ แต่จะเห็นไหมคะว่าเห็นได้เลยนะคะว่า excess equity ของจี้อ่ะ ยังเหลือต้อง 70,000 คือดูตัวนี้ดีกว่า margin requirement เนี่ยใช้ไปแค่ไม่ถึง 7,000 เลยนะคะ จากหลายๆ position ทั้งหมดนี้ เพราะอะไร เพราะว่า มันจะเป็นการ hedging กันอะก็คือตัวนี้พอ มันคานกับตัวนี้อีกตัวหนึ่งเนี่ยความเสี่ยงมันจะหายไป แทบจะไม่มีความเสี่ยงเลย ซึ่งมันจะแสดงออกมาเป็นอินโฟกราฟิกก็คือใน payoff chart ตรงนี้มันจะแสดงภาพรวมของพอร์ตเราอย่างเห็นได้ชัดนะคะ ก็เดี๋ยวคอยติดตามกันต่อนะคะว่าที่จะได้ปิดตัวไหนไปบ้าง เรามาดูที่portfolio กันต่อ อันนี้เป็น payoff chart นะ จะเห็นสมรภูมิรบ คืออันนี้มันเปรียบเหมือนสมรภูมิรบของจี้ให้จินตนาการได้ว่า เออ ตอนนี้เราอยู่ในโซนไหน มีความเสี่ยงเท่าไหร่ แล้วทำอะไรได้ต่อไปนะคะ เช่นเดียวกันก่อนจะเปิดจี้จะมาหยอดใช่ไหม ในทำนองเดียวกัน เวลาที่จะปิดจี้ก็ต้องมาหยอดเหมือนกัน จะปิดตัวนี้มีผลกระทบกับ payoff chart ยังไงบ้างนะคะ ความเสี่ยงมันตุ้มขึ้นมาไหม เพราะว่าถ้าความเสี่ยงมันตุ้มมากขึ้นมา มันเปิดความเสี่ยงมากเกินไปอ่ะ ตัว excess equity จี้จะไม่พอนะคะ เพราะอย่าลืมมันมีตั้งกี่ position นะ อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่ให้ความสำคัญมาก ๆ เลย มาดูกันต่อนะคะว่า position ทั้งหลายแหละที่มีอยู่ในพอร์ตเนี่ยตอนนี้เป็นยังไงนะคะ นี่นะที่ portfolio ก็ ดูกันไว้เลยเนี่ย long future มีกำไรแน่นอนเห็นไหมคะ เนี่ยก็ประมาณ10,000กว่าบาทจาก2 contract ที่เปิดเอาไว้นะคะ ตัวนี้ตัวที่มีกำไรก็คือ long call 1050 มีอยู่2 contract ซึ่ง contract หนึ่งเนี่ยเป็นตัวที่ เปิดเอาไว้เพื่อจะทำคลิป แล้วตอนแรกมันขาดทุนไปก่อนแล้วนะ ตอนที่มันแบบลงไปจนถึงแนวรับที่เส้นแดงของ moving average อันนั้นขาดทุนนะ แล้วที่มาเปิดอีกทีนึง ตอนที่มันใกล้ๆจะเบรกตอนนั้นมีความรู้สึกว่า เอ้ยมันน่าจะเบรกนะก็เลยซื้อเพิ่ม และคิดว่าซื้อที่strike price 1050 เพราะคิดว่ามันน่าจะไปถึง 1050 ณ วันนี้มันกำไรมา 1,300 เมื่อเทียบกับ future มันดูอาจจะน้อยนะคะ แต่ถ้าเราดูเปอร์เซ็นต์นะคะ เปอร์เซ็นต์กำไรของมันเนี่ย 86%นะ เกือบ 100%เลย เพราะอะไร เพราะว่าเงินลงทุนมันน้อย เห็นไหมคะ มันแค่1 contract ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 3 จุดกว่าๆ เกือบๆ 4 จุดเท่านั้นเองนะคะ ก็ให้เทียบกับเงินลงทุนดูก็ได้นะ คือถ้าเสียเราเสียเต็มที่แค่นี้ แต่ได้อันนี้เราได้เกินละ ตรงนี้ ตัวนี้เป็นอีกตัวหนึ่งที่เป็นตัวอย่างที่ดีก็คือ เราได้กำไรจากการ short put มาละ short put ที่ 1,000 ก็คือตอนที่เปิดเนี่ย เปิดทั้ง short put short call นะคะ short put ตอนนั้นเปิดมาที่ 23.3 วันนี้มันเหลือ 11 เท่ากับว่าส่วนต่างตรงนี้เนี่ย ถ้าปิดวันนี้เนี่ยที่ปิดที่ 11 เพราะฉะนั้น จี้จะมีกำไรอยู่ที่ 12 จุดเข้าพอร์ตมาเลย ก็คือตรงนี้เห็นไหมคะกำไรมา 52%แต่ถ้าเราไปเทียบกับ short call สิ short call ก็คือตัวนี้นะคะนี่ที่เปิดมาคู่กัน short call อ่ะ มัน 14 วันนั้นที่เปิด 14 แต่ตลาดมัน rally break ขึ้นมา ตอนนี้มันอยู่ที่ 29 จุด ถ้าจี้ปิดตอนนี้เท่ากับว่าจี้ขาดทุน 15 จุด จี้ต้องไปจ่ายคืนเขาอะอีก 15 จุด เพราะฉะนั้นตรงนี้จี้ก็ยังไม่ปิดนะคะ ก็ยังไม่ปิดเพราะอะไร เพราะว่ามันยังมีตัวอื่นที่ hedging อะไรกันได้อยู่ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่ามันยังไม่แน่นี่ ตอนนี้มันจะหมดอายุก็ถึงสิ้นเดือน 3 เรายังมีเวลาที่จะทำอะไรได้อีกหลาย ๆ อย่างที่จะเก็บ cash flow ขึ้นมา แต่เห็นนะคะว่าถ้าปิดทั้งหมดตอนนี้ได้ตามราคา market เท่านี้นะ ที่จะมีกำไรอยู่ 1,200 นะคะ ก็ ถือว่า not bad ก็โอเคอยู่นะคะ โอเคนะคะสำหรับวันนี้จี้ก็คงหมดเวลาละ เดี๋ยวต้องขอลาไปเฝ้าร้านช่วยหน้าร้านก่อนนะคะ แล้วก็ฝากอีกเรื่องนึงนะคะ พอดีช่วงนี้เนี่ยมีท่านผู้ชมที่หลังไมค์มาสนใจในเรื่องคอร์สเรียน tfex และ Option นะคะ จี้ก็จะแจ้งข่าวว่าจี้ก็มีการอยู่ในช่วงที่จัดเตรียมคอร์สอยู่นะคะ ว่าจะมีอะไรอะไรบ้างอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าพร้อมเมื่อไหร่เดี๋ยวยังไงจี้จะแจ้งให้ทราบอีกทีนึง ก็ถ้าเกิดว่ามีท่านไหนที่สนใจอะไรอย่างเงี้ยจี้อยากจะฝากรบกวนช่วยกรอก แบบฟอร์มนะคะ แบบฟอร์มลิงก์สำหรับผู้ที่สนใจเรียน อันนี้เป็นแบบฟอร์มสั้นๆ คือไว้ อยากจะดูความต้องการว่าคนที่สนใจเนี่ยสนใจเรื่องอะไรบ้าง มีประสบการณ์ในการเทรดอะไรมาบ้าง เพื่อที่เป็นข้อมูลให้จี้เนี่ยสามารถจะจัดคอร์สให้มันได้เกิดประโยชน์มีประสิทธิภาพสูงที่สุดนะคะ ก็ยังไงใครสนใจก็ฝากกรอกลิงก์เอาไว้ด้วยนะคะ ที่ใต้คลิปนี้นะคะ โอเค วันนี้ก็ขอลาไปก่อนฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ